ตอนนี้เราอยู่ด้านในของ Honda CR-V Generation ที่ 6 รุ่น EL ที่เป็น 7 ที่นั่ง ตามหัวคลิปเลยใช้งานจริง ดูอัตราสิ้นเปลืองของรถคันนี้กัน 90 ไม่เกิน 100 อยู่ที่ 11.6 กิโลเมตรต่อลิตร Gen 6 เนี่ย เก็บเสียงรอบๆ โอเคนะ แต่เสียงถนนในรุ่นนี้ที่เป็นเทอร์โบเนี่ย ไม่ค่อยเท่าไหร่เลยอะ Honda Lane Watch ที่เขาชอบกันซะเหลือเกิน ก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะชัดไปกว่านี้ ปลอดภัยกว่าการมี blind spot อีกผมเห็นด้วย แต่แล้วข้างขวาไม่ต้องมองหรือไง เทสลานะครับเขามีซ้ายเขามีขวาแล้วกล้องชัดด้วยเขาไม่มี blind spot นะเทสลาอัตราสิ้นเปลืองอยู่ประมาณ 12.7 กิโลเมตรต่อลิตรที่ความเร็ว 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้เท่านี้ผมขับได้เท่านี้เอ้ยเคนขับแล้วว้ายประหยัดน้อยกว่านั้นอีกฉันขับได้ต่างจังหวัด 120 ได้ 15 โลลิตรโอ้เก่ง ฮัลโหลสวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับเคนที่ Gear Up ครับตอนนี้เราอยู่ด้านในของ Honda CR-V Generation ที่ 6 นะครับใน Generation นี้เขาเปิดตัวทีเดียวเลยทั้ง 2 รุ่นเครื่องยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็น 1.5 เบนซินเทอร์โบและ 2.0 Hybrid eHEV นะครับคันนี้ที่เราเอามาลองกันอยู่ตอนนี้เนี่ยคือ 1.5 เทอร์โบรุ่น EL ที่เป็น 7 ที่นั่งขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับเทียบราคากับรุ่นไฮบริดแล้วเนี่ยเรื่องของคันนี้ก็จะมีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับก็จะมียางอะไหล่มาให้ซึ่ง ES Hybrid ไม่มีแต่ ES Hybrid ก็จะมีหลาย ๆ อย่างที่เจ๋งกว่าคือเรื่องของระบบไฮบริดที่จะประหยัดน้ำมันมากกว่านะครับเรื่องของการเก็บเสียงที่มากกว่าเซ็นเซอร์กะระยะรอบคันที่มีมาให้และอื่น ๆ เนี่ยเดี๋ยวผมไปอธิบายในรีวิวเต็ม ๆ นะครับคลิปนี้ตามหัวคลิปเลยใช้งานจริงดูอัตราสิ้นเปลืองของรถคันนี้กันตอนนี้เคนขับมาเกือบๆ50 กิโลเมตรแล้วนะครับระยะแรกของเราใครที่ชมกันประจำก็จะรู้ว่า 100 กิโลเมตรแรกนะครับ condition คือความเร็วไม่เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็เนี่ยความเร็วอยู่ประมาณนี้ 90 100 เป็นช่วงที่เดินทางออกจากเมืองแล้วนะครับแต่ก่อนหน้านี้ขับมา 30-40 กิโลเมตรเป็นการขับขี่ในเมืองเลยนะครับจากมีนบุรีนะครับศรีนครินทร์พระราม 9นะครับขึ้นทางด่วนแล้วก็ออกมานะครับมุ่งหน้าไปทางอยุธยาขึ้นไปทางสายเหนืออะไรแบบนี้ด้วยความเร็วเนี่ยแหละครับไม่เกิน 90 ไม่เกิน 100 ในการเดินทางใช้งานจริงแบบขับในเมืองนะก็อัตราสิ้นเปลืองตอนนี้ครับ50 กิโลเมตรแรกอยู่ที่ 11.6 กิโลเมตรต่อลิตรบนหน้าจอคันนี้เคลมไม่เยอะอยู่ประมาณ 13 กว่ากิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นเองเพราะว่าเครื่องของเขาเป็นเบนซินเทอร์โบนะครับอัตราสิ้นเปลืองก็จะไม่ไปแบบเคลม 20 กิโลเมตรต่อลิตรเหมือนเครื่องยนต์ไฮบริดของเขาวันนี้จะเป็นยังไงบ้างติดตามไปพร้อมกันครับ อย่างที่บอกไปตอนต้นแล้วนะครับคันนี้ได้ยางอะไหล่ไฮบริดได้เป็นชุดปะยางอะไรแบบนี้นะครับอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าต้องมีเหมือนกันน่ะเซ็นเซอร์กะระยะหน้า4หลัง4เนี่ยมันควรให้มาเหมือนกันหรือเปล่านะครับแล้วก็ ที่ผมสงสัยตั้งแต่วันที่ไปทดสอบขับขี่กับทาง Honda คือเรื่องของการซับเสียงนะครับ คือในรุ่นเทอร์โบเนี่ยจะมีวัสดุบุซับเสียงที่น้อยกว่าในรุ่นไฮบริดเนี่ยอยู่ประมาณ 3-5 ตำแหน่งเลย พวกตามซุ้มล้อด้านหลังพื้นที่ด้านล่างอะไรแบบนี้เลยทำให้ผมรู้สึกได้เลยว่า เฮ้ย CR-V Gen 6 เนี่ยเก็บเสียงรอบๆโอเคนะ แต่เสียงถนนในรุ่นนี้ที่เป็นเทอร์โบเนี่ย ไม่ค่อยเท่าไหร่เลยอะ แบบก็ยังมีเสียงถนนเข้ามานะครับ แม้ว่าเนี่ยถนนจะเป็นถนนที่ดี พอสมควรเลยไม่ได้แบบมีรอยมีลอนมีป่าอะไรเลย ก็ยังมีเสียงยางบนถนนเข้ามาให้ได้ยินกันอยู่พอสมควรนะครับ แต่ถึงอย่างนั้นครับ ทุกรุ่นย่อยของ Honda CR-V ใน Generation ที่ 6 คุณจะได้เทคโนโลยี Honda Sensing เหมือนกันทั้งหมดนะครับ ข้างหน้าก็จะมีเรื่องของไฟสูงต่ำอัตโนมัตินะครับ เทคโนโลยีการปรับองศาของไฟหน้าไม่ให้รบกวนรถคันด้านหน้า หรือคนเดินถนน ซึ่งตรงนี้ดีมากเลย ผมเคยลองใช้ในรุ่นอื่นๆที่เป็น Honda Sensing นะครับ เคยเจอแบบมีคนเข็นรถเข็นเด็กอยู่บนถนนนะ เขาก็เตือนให้เราเบรกนะ คือตรวจจับหมดเลยรถคนจักรยาน คุณแม่ที่เข็นรถเข็นเด็กอยู่ ก็แจ้งเตือนเหมือนกัน อันนี้ดีนะครับ แล้วก็แจ้งเตือนช่วยเบรกด้วยที่ด้านหน้ารถคันข้างหน้าเคลื่อนที่ก็จะมีการแจ้งเตือนเข้ามานะครับ ด้านข้างก็จะมีช่วยควบคุมและแจ้งเตือนเมื่อรถออกนอกช่องจราจร แล้วก็ LKAS ช่วยควบคุมรถให้อยู่ตรงกลางเลน เทคโนโลยีของ Honda ที่เป็น lane centering แบบนี้ถือว่าทำงานได้ดีมากๆ ในกลุ่มรถญี่ปุ่นเนี่ยให้เป็นระดับ top ๆได้เลยนะครับของเทคโนโลยีที่ช่วยควบคุมรถให้อยู่กลางเลน คือปล่อยพวงมาลัยแล้วเขา cornering ตามได้เลย อันนี้คือ เจ๋งมากๆนะครับ ไม่มีในส่วนของ blind spot monitoring มีให้เป็นอันนี้ครับคุณผู้ชม Honda Lane Watch ที่เขา ชอบกันซะเหลือเกิน เทคโนโลยีที่อยู่มาเป็น 10 ปีแล้ว ก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะชัดไปกว่านี้ นะฮะ ดีไหม ผมว่าก็ดีถ้าเขาบอกว่าเนี่ยมันช่วยเปิดมุมอับสายตาได้ในด้านซ้ายนะครับ ปลอดภัยกว่าการมี blind spot อีกผมเห็นด้วย แต่แล้วข้างขวาไม่ต้องมองหรือไง คือมีซ้ายดี แล้วขวาไม่ต้องมองเหรอนะครับ ในขณะที่รถรุ่นใหม่ๆหลายๆรุ่นเนี่ยหรือถ้ารถที่เทคโนโลยีสูงๆอย่าง Tesla นะครับเขามีซ้ายเขามีขวาแล้วกล้องชัดด้วยเขาไม่มี blind spot นะ Tesla อ่ะเนี่ยไม่มี blind spot แต่มีซ้ายไงเพื่อว่า เนี่ยมันดีกว่า blind spot นะบางที blind spot เนี่ยมอเตอร์ไซค์เขาจับไม่ได้นะในการใช้งานจริงถนนประเทศไทยเนี่ยเราวิจัยมาแล้วว่า Honda Lane Watch เหมาะสมการใช้งานมากกว่า blind spot งั้นขอข้างขวาด้วยได้ไหมครับ นะถ้ามี blind spot แล้วมีข้างขวามาให้ก็จะดีมากนะครับถึงอย่างนั้นเขาก็ยังมีในส่วนของกล้องรอบคันนะครับมีทุกรุ่นยกเว้นตัว E รุ่นเริ่มต้นของตัว 1.5 เบนซินเทอร์โบนะครับ อ่ะตรงนี้เรามาลองกันในส่วนของตัว Sensing ให้ดูหน่อยละกันนะครับตอนนี้ขับมาสัก 60-70 โลและอัตราสิ้นเปลืองอยู่ประมาณ 12.7 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ความเร็วก็ประคองไว้อย่างที่บอกคือ 90 100 ผมจะเปิดปึ๊บมาแล้ว Cruise Control นะครับ คลิกเข้าไปที่ความเร็ว 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เปิด Lane Keep นะครับ ก็คือ LKS ช่วยคุมรถให้อยู่กลางเลน ปรับระยะเป็นใกล้ที่สุด เรื่องการเร่งเรื่องการชะลอถึงแม้จะเป็นรถที่เป็นเครื่องยนต์ 1.5 เบนซินเทอร์โบแบบนี้ ผมว่า Honda ก็ยังทำได้ดีในเรื่องของการเร่งแล้วก็ของการชะลอ ตัว Adaptive Cruise Control นี่เคนปล่อยมือเลยนะ แต่ว่าประคองอยู่ใกล้ๆนะครับ เพื่อความปลอดภัย คือมันเอามือออกเลยไม่ได้หรอกนะครับ มันต้องมีน้ำหนัก ลักษณะการทำงานของตัว interface เนี่ยคล้ายๆกับ Tesla เลยนะครับ คือจับภาพคันข้างหน้าเป็นรถบรรทุก เป็นรถเก๋งที่ขับผ่านไปด้านข้างนะครับ แต่ว่าตัว LKS ที่ล็อกเลนเนี่ยจะต้องทำงานที่ความเร็ว ถ้าจะไม่ผิดประมาณ 60 กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับ ถ้าต่ำกว่านั้นเขาจะตัดนะเนี่ย ถนนเบี่ยงโค้งเลี้ยวเนี่ยพวงมาลัยเขาก็ปรับเลี้ยวตามเลย แล้วก็อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ผมมีความรู้สึกว่าใน Honda CR-V Gen ใหม่นะครับที่ผมลองใช้ Honda Sensing มานะ โดยเฉพาะ LKS แล้วก็ Adaptive Cruise Control เนี่ย เวลามีรถเปิดไฟเลี้ยวแล้วเบี่ยงที่จะเข้ามานะครับ เขามีการชะลอที่เนียน คือก่อนหน้านี้ผมจะรู้สึกว่าในรุ่นอื่นๆที่เคยใช้อะพอรถเบี่ยงเข้ามาเขาก็ยังเร่งไปอยู่ แต่ว่าใน CR-V เนี่ย พอมีรถเปิดไฟเลี้ยวจะเบี่ยงเข้ามาปุ๊บ เขาก็จะชะลอแล้ว อาจจะกล้องมองได้ไกลขึ้นขยายขีดความสามารถจับวัตถุได้ดีขึ้นหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ไม่มีคำตอบจากทางวิศวกรเพราะผมไม่ได้ถามด้วยตอนนั้นไม่ได้ลองฟังก์ชันทั้งหมดนะครับ เนี่ย ไปเลยปล่อยมือปล่อยเท้านั่ง ไม่ควรทำแบบนี้นะครับ แต่ทำให้ดูว่าเขาควบคุมให้เราอยู่จริง ๆ นะ นี่ แต่เขาไม่จับกรวยนะ เขาจับเส้นนะ แต่เขาไม่จับกรวยนะครับ เนี่ยเจอประเทศไทยของเราที่ อุปสรรคเยอะๆแบบนี้เขาก็แบบตัดการทำงานแล้ว บอกว่าเฮ้ยคุมหน่อยเหอะไอ้พวกนี้เขาทำอะไรกันก็ไม่รู้คุมให้ฉันหน่อย อ่ะไปเปิดไปใหม่นะครับปึ๊บ เพิ่มความเร็วไปที่100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับเร่งเนี่ยไปดูการเร่งของเขาเห็นไหมเร่งเนียนนะ เร่งไปที่100นะครับเนียนมาก ชะลอแล้วก็ชะลอเนียน คือถ้ามองในเรื่องระบบช่วยเหลือการขับขี่ไฮเทคในกลุ่มรถญี่ปุ่นตอนนี้ครับ Honda Sensing ที่อยู่ใน Honda CR-V และรุ่นอื่นๆของ Honda เนี่ยต้องยอมรับว่าทำงานได้ดีมากจริงเอาละครับเดินทางกันต่อดีกว่าจะได้ดูซิว่า100โลแรกที่ความเร็วไม่เกิน100ของเราอัตราสิ้นเปลืองจะอยู่สักเท่าไหร่นี่ขึ้นมา13แล้วนะหลังจากออกจากเมืองมาเอาเรื่องนะฮะเอาเรื่อง ไปปิดก่อนปึ๊บ เฮ้ยมันย้อนตรงนั้นมาได้ไงวะ
มาจากแถวนี้มั้ง
มันย้อนมาแล้วมันก็เข้าไฟแดงอะไรวะเนี่ย อ่ะ100กิโลแรกของเรานะครับที่ความเร็ว90ไม่เกิน100กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับขับมาแล้ว 104.7 กิโลเมตรนะเมื่อกี้ก่อนติดไฟแดงเนี่ย 13.9 กิโลเมตรต่อลิตรครับตอนนี้ 13.8 กิโลเมตรต่อลิตรเชื่อว่าถ้าขับด้วยความเร็วแบบนี้ไปเรื่อยๆอีกเนี่ย น่าจะเกิน14กิโลเมตรต่อลิตรบอกคุณผู้ชมแบบนี้ก่อนว่าประมาณ 40-50 กิโลเมตรแรกเนี่ยเป็นการใช้งานในเมืองอย่างที่บอกไปแล้วตอนต้นเนาะย้ำกันอีกทีแล้วก็การทดลองของเราเนี่ยเป็นการลองแบบไม่ได้ควบคุมปัจจัยอะไรเลยนะครับคือไม่ว่าจะเป็นเส้นทางไม่ว่าจะเป็นการจราจรการบังคับใช้คันเร่งความเร็วที่แปรผันขึ้นลง80 90 100อะไรแบบเนี้ยฉะนั้นมันมีปัจจัยหลายอย่างเรื่องลมเรื่องอากาศเรื่องอุณหภูมิเรื่องความลาดความชันทุกอย่างเป็นปัจจัยหมดฉะนั้นเราถึงบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าเป็นการทดลองลองดูอัตราสิ้นเปลืองของเขาในสภาพการใช้งานจริงด้วยรูปแบบที่ทุกครั้งในการที่เราเอามาเนี่ยเราก็จะต้องบอกว่า เราขับแบบไหนเราไปเส้นทางไหนเราเจออะไรบ้างนะครับเพราะว่า มันแปรผันได้ตลอดเวลารถคันเดียวกันวิ่งเส้นเดียวกันคนละเวลาอัตราสิ้นเปลืองยังอาจจะเปลี่ยนได้เลยทุกอย่างเป็นปัจจัยได้หมดเอาละ100กิโลแรกผ่านไปเดี๋ยวเราไปดูครับเลขที่2ของเราอีก100กิโลกับความเร็วที่จะขยับขึ้นไปเป็นความเร็วเดินทางและ120กิโลเมตรต่อชั่วโมง บวกลบนะครับไป ตอนนี้ครับเลขที่2ของเรามาแล้ว50กิโลเมตรนะครับกับช่วงความเร็วเดินทาง120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะไม่เกิน130เผื่อเร่งแซงในบางช่วงบางจังหวะนะครับ 11.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะแต่จะบอกคุณผู้ชมว่าวันนี้เนี่ยโอ้โห ถนน เจอแต่ทางทำไม่ใช่พระนะ กรมทางหลวงนะทำทางทั้งทางเลยทำให้บางช่วงเนี่ยก็จะมีการชะลอตัวไปตามสถานการณ์อย่างที่บอกคุณผู้ชมแล้วเนาะว่าใช้งานจริงทดลองอัตราสิ้นเปลืองแบบ real world นะครับทุกอย่างก็จะเป็นไปตามปัจจัยที่เกิดขึ้นว่าเจออะไรบ้างนะพอความเร็วขึ้นมายืนที่สัก120นะฮะ130เนี่ยแม้จะเป็นทางลาดแบบนี้เนี่ย เสียงลมเริ่มมาแล้ว นิดหน่อยทางโล่งๆเปิดๆแบบนี้ด้วยนะครับสายเอเชียก็จะมีลมฟูฟับฟูฟับ ด้านข้างอยู่ บ้างแล้วแต่ไม่ถึงกับหนวกหูนะครับแต่ว่า มันก็มีเสียงลมอะวูบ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 ด้านข้างพอสมควรถึงแม้3บานหน้าจะเป็น acoustic glass แล้วก็ตามนะแต่ว่า เสียงมอเตอร์ไซค์ดังดีเหลือเกินนะมีลมบ้างนิดหน่อยแต่ที่ดังกว่าลมคือเสียง ยางเสียงล้อที่บนถนนเนี่ยครับ ได้ยินดังจนกลบเสียงลมด้านข้างไปเลยนะในเรื่องของการเดินทางประมาณนี้ถ้ามีคนนั่งหลังผมว่าก็ยังไม่ได้ดังจนรู้สึกว่าคนนั่งหลังคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่านะครับเหลืออีก ครึ่งทางกับเลขที่2ของเราครับ ครบแล้วนะครับเลขที่ 2 เรา 100 กิโลเมตร ก็ อยู่ที่ 11.2 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ อย่างที่บอกคุณผู้ชมไป แล้วเนาะว่าวันนี้การจราจรค่อนข้างที่จะ เลี้ยงความเร็วได้ไม่ค่อยมากเท่าไหร่ เพราะว่าช่วงทำถนนเยอะแล้วก็ช่วง 5 กิโลสุดท้ายเนี่ย แทบจะขับได้สัก 90 100 เลย เพราะว่าเบี่ยงถนนบีบเหลือ 2 เลน พอบีบเหลือ 2 เลนแล้ว 10 ล้อวิ่งกันเต็มอีกนะครับ ก็ความเร็วอยู่ประมาณ 90 100 ช่วง 5 กิโลเมตรสุดท้าย ก็ต้องบอกกันว่าเจออะไรบ้างในเส้นทางที่เราไปนะ จะได้ลองเอาไปดูว่าคุณผู้ชมขับได้เท่านี้ ผมขับได้เท่านี้ เอ้ยเคนขับแล้ว ว้ายประหยัดน้อยกว่าฉันอีก ฉันขับได้ ต่างจังหวัด 120 ได้ 15 โลลิตรโอ้เก่งนะครับ ผมได้เท่านี้ก็เอาเป็นไอเดียไว้แล้วกันสำหรับใครที่กำลังพิจารณานะครับสำหรับช่วงแรกเนาะที่เราขับ 90 140 กิโลเมตรแรกเป็นการขับขี่ในเมืองด้วยเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 13 นะครับกิโลเมตรต่อลิตร 13 14 กิโลเมตรต่อลิตร พอออกต่างจังหวัดปุ๊บอยู่ประมาณ 11 นะฮะกลางๆกิโลเมตรต่อลิตรที่ความเร็ว 120 ไม่เกิน 130 ก็แปรผันตามลักษณะการจราจรขณะนั้นเป็นการทดลองแบบในสถานการณ์จริงนะครับในแบบ real world เลยรถติดจริงชะลอตัวจริงแม่งสร้างถนนจริง 10 ล้อแช่ขวาจริงนะครับไม่ใช่การทดสอบตัวเลขแบบในห้องแลบที่เราจะเจอตาม Eco Sticker เนาะทำให้ดูไว้เป็นไอเดียสำหรับใครที่กำลังพิจารณาซื้อรถคันนี้ครับสำหรับ Honda CR-V Generation ที่ 6 ในรุ่น Turbo EL นะครับหนึ่งเดียวกับเบาะ 3 แถว 7 ที่นั่งใน Honda CR-V Generation ที่ 6 คันนี้นะครับ 1,649,000 บาท รุ่น ES 1,599,000 บาท แพงกว่ากัน 50,000 บาท ได้เบาะ 3 แถว 7 ที่นั่งได้แอร์แถว 3 เพิ่มเข้ามานะครับ นอกนั้นต่างๆเนี่ยเหมือนกันทั้งหมดเลยนะ ก็ลองพิจารณากันดูครับ เดี๋ยวเคนจะไปลองขับแบบตามสบายๆใช้งานจริงแล้ว แล้วดูซิว่าใช้งานจริงออกมารวมทั้งหมดแล้วเนี่ย เอ้ย ตัวเลขมันจะอยู่สักเท่าไหร่กันตอนท้ายครับ
กลางถนน
เสียงเครื่องเหยียบหมดก็ไม่ดังนะ สู้เสียงถนนไม่ได้
เออ เครื่องไม่ดัง
เสียงลมเนี่ย13 14 เริ่มมีเสียงลมแหวกเข้าใจได้รถมันคันใหญ่ และหลังจากที่เราหวดกลับมาอีกเกือบ 100 กิโลครับ อัตราสิ้นเปลืองที่เคนใช้อยู่ที่ 8.6 กิโลเมตรต่อลิตร <laughs> นี่คือปลดไปแบบไม่อะไรเลยนะ ถ่ายลองขับอะไรมาด้วยนะ ปูดฟาสอัดมาเลยนะ 8.6 ครับ ฉะนั้นพอรวม ทั้งหมดที่เราใช้งานมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเลขแรกเลข 2 จอดถ่าย insert นู่นนี่นั่นอยู่ที่ 10.7 กิโลเมตรต่อลิตร ใช้งานจริงผมว่าเอาแบบสบายๆ ไม่ต้องเกรงกันเกินไปก็คงอยู่ประมาณนี้นะครับ 10 กิโลเมตรต่อลิตร ขับอัดๆเนี่ย 8 กิโลเมตรต่อลิตร คงมีให้เห็น ซึ่งถามว่าประหยัดไหม ตามคอนเซปต์สไตล์ของ CRV ที่ผ่านมาเลย ก็คือไม่ประหยัดแต่ถามว่าขับดีไหม ชอบ ชอบมาก ได้ทั้งความลงตัวในความนุ่มนวลของการโดยสาร ได้ทั้งความมั่นใจในการขับขี่ที่ดี อาจจะไม่ได้แบบสปอร์ตมาก แต่ว่ามองในกลุ่มรถที่เป็น SUV นะครับ รถครอบครัวไซส์ใหญ่ขนาดนี้ถือว่าทำได้ดีมาก ๆ เลยนะสำหรับ Honda CR-V ในรุ่น 1.5 Turbo EL คันนี้ครับ ถ้าอยากประหยัด ต้องไปไฮบริดแล้วเดี๋ยวเอาไฮบริดมาลองกันอีกทีว่าขับใช้งานแบบเดียวกัน เดี๋ยวไปเส้นเดียวกันเลย อัตราสิ้นเปลืองของเขาจะเป็นยังไง นี่นะครับกลางคืนเราจะเห็นว่ามีไฟ Ambient Light ด้วยนะ ซึ่งนี่แหละเขาพยายามดีไซน์อย่างที่บอกว่าด้านหน้าเป็นแนวนอนใช่ไหมไฟหน้าก็จะสว่างตั้งแต่เสา A เนี่ยฝั่งนี้จนถึงฝั่งนี้ก็จะสว่างทั้งหมดเลย แม้ไม่มี cornering light ที่เป็น intelligent light ก็ตามนะครับ ให้มุมมองทัศนวิสัยที่ดี ambient light ด้านข้างเองเนี่ยก็ถูกดีไซน์มาไว้เพื่อให้ผู้ขับขี่เนี่ยสามารถที่จะกะระยะตัวรถในตอนกลางคืนได้เนี่ยเห็นไหมมันก็จะอยู่ระนาบด้านข้างตัวรถแบบนี้เลย กะระยะในการจอดในการถอยต่างๆ ได้ง่ายนะครับ มีไฟส่องสว่างหลาย ๆ จุดเลยเนี่ยบริเวณนี้ก็มีนะครับใต้ wireless charging ก็มีรูพอร์ตต่างๆ ก็มี ไฟส่องสว่าง นะครับ ไฟหน้าเองนี่ก็ให้มาเนี่ย ทั้งตอนหน้าทั้งตอนหลังเลย เปิดปุ๊บสว่างทั้งคันเลย อย่างชอบ รถครอบครัวมันต้องแบบนี้ครับ มืดแล้วเปิดไฟปุ๊บต้องสว่างทั้งคัน หาของเด็กร้องอะไรต้องมีของให้เจอนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณสำหรับทุกการติดตามกดไลค์ Subscribe แชร์ให้เคนด้วย รีวิวเจาะลึกเดี๋ยวมีแยกให้นะครับ ลองขับ on board นั่งไปด้วยกันเดี๋ยวมีแยกให้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ